วันนี้นะครับเรามาให้อาหารปลากันนะครับผม สมาชิกในบ่อนะครับเราก็มี red tail นะครับผม red tail tiger ส่วนตัวนี้เป็น tiger นะครับอายุประมาณ2ปี ยาวน่าจะประมาณ20 26 นิ้วได้นะครับ ส่วน red tail ตัวนี้ น่าจะประมาณ 6-7 โลนะครับ ตัวใหญ่มากเพราะว่ากินจุมากทีเดียวครับผม นี่ครับเทียบกับขนาดมือ ครับผม คงจะหิวจัดนะครับผม เพราะว่าได้ให้อาหารมาประมาณ3วัน ส่วนช่อนอเมซอนผมก็ขายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือสมาชิกในบ่อแค่4ตัว นี่เป็นเปคูแดงนะครับแต่มาอยู่ในบ่อนี้ดำเลย เรามาดูอาหารกันนะครับผม นี่นะครับเป็นปลาดุก ไซส์ประมาณ 6-7 ตัวโลนะครับ เดี๋ยวเรามาให้กันนะครับผม นะครับ ไปแล้วครับ3ตัว นานกินไปแล้วครับ กินไป1ตัวแล้วครับผม นานไปแล้วครับ2ตัว นานไปนะครับ นี่ครับ โดนครับ ไปแล้วครับ ตามครับตาม ไปแล้วครับ นี่นะครับ พี่ใหญ่ของบ่อนะครับ มัดนั่นครับไปแล้วครับหนึ่งตัวครับผม เรียบร้อยครับ จอมตะกะของบ่อครับผม น้ำกับบอลลูนไปพอในบ้านหรอ นั่นครับกินไปอีกแล้วครับผม มากินแล้วครับ กินไปแล้วครับ
ไอ้นี่ ไอ้ปุ้นหลังบ้านปุ้น